กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะนาร้านนาเสื้อหนังมือสองนะครับจำหน่ายเสื้อหนังมือสองรองเท้ามือสองเครื่องหนังมือสองทุกชนิดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา Review เพื่อจำหน่ายสินค้าอีกชิ้นหนึ่งกันแล้วนะครับสินค้าที่เรานำมาเพื่อ Review เพื่อจำหน่ายกันในวันนี้เป็นรองเท้าแบบสวมนะครับแบบสวมซึ่ง <coughs> ถูกใจหลายๆคนอย่างแน่นอนเพราะใส่ง่ายนะครับที่สำคัญคือส้นสูงพอใช้เลยนะครับและมียี่ห้อด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับคู่นี้เบอร์สี่สิบนะครับเบอร์สี่สิบสนนราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าคู่นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่เลยนะฮะเบอร์สี่สิบนะครับพื้นยังพอใช้งานได้ดีอยู่นะฮะมียี่ห้อนะครับสวยงามมากนะครับเบอร์สี่สิบนะฮะพื้นแข็งแรงดีนะครับไม่หลุดไม่ร่อนไม่อะไรนะฮะพื้นข้างในก็ยังถือว่าพอใช้ได้ส้นไม่ขาดนะครับดูต่อกันเลยดีกว่านี่ส้นไม่ขาดนะฮะพื้นข้างในใช้ได้อยู่เลยพื้นข้างนอกก็ยังโอเคดีอยู่นะครับน่าใช้งานมากนะครับนี่โลโก้ยี่ห้อนะฮะสวยงามมากนะครับ <coughs> แนะนำนะแนะนำเบอร์สี่สิบสองเท่านั้นนะครับไว้เบอร์สี่สิบนะครับเบอร์สี่สิบราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Fan Page Facebook ร้านนาเสื้อหนังมือสองนะครับหรือไม่ก็ยังมีช่องทางการติดต่ออื่นอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Line IG Facebook Twitter Shopee และขายดีทุกช่องทางการติดต่อผมได้ใส่ลิงก์ไว้ในกล่องข้อความข้างล่างใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอจบคลิป Review แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันไว้คลิปหน้าเรามีอะไรดีๆมานำเสนอเพื่อนทุกท่านคอยติดตามรับชมและรับฟังกันดูนะครับวันนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ